สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม The Station สถานี โอเค ก็รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นคนคนหนึ่งนะ ที่ต้องเหมือนจะต้องนั่งรถไฟใต้ดินกลับบ้าน แล้วก็ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดีจนกระทั่งประตูรถไฟนั้นปิดลง อยู่ๆก็ เริ่มมีผู้โดยสาร คนหนึ่งทำตัวแปลกๆ แล้วเราก็จะไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอยู่ในรถไฟด้วยไม่มีที่ให้หนีด้วย ไป ก็แค่วันเสาร์ธรรมดาอีกหนึ่งวันนะนะ ฉันตั้งตารอการขึ้นเงินเดือนด้วยนะครับ บางทีฉันอาจจะ ซื้อรถนะ ในอีกไม่กี่ปีอ่ะ ยังไงก็ตามก็ต้องรอรถไฟใต้ดินก่อน ก็แค่วันเสาร์อะไร ไม่แนะนำอ๋อ เอาไม่รู้ สวัสดี เลื่อนเองปะ คนขายตั๋วปะ พนักงานร้านจุดจุดเงียบ ฉันไม่อยากซื้ออะไรละ <laughs> What the heck เฮ้ยถ้ามึงไม่อยากทำงานมึงก็ไม่ต้องมาทำก็ได้นะ เอาเลยเลย ล้อเล่นล้อเล่น อืมใช่แล้วพวกเขาดูรักกันจริงๆนะอ่ะแล้วเราก็จะไปยุ่งอะไรกับเขาแต่กระโดดเขาต่อ เออ ขอโทษนะครับคุณรู้ไหมว่ารถไฟจะมา แบบยี่กี่นาที ก็ ตอนนี้บ่าย 1:36แล้วน่าจะใช้เวลาไม่เกิน3 นาทีขอบคุณครับ ไม่มีปัญหา แวด นี่มันเวลาจริงๆใน ชีวิตเรานี่นะ อ่ะ เขาดูเศร้ามากอะฉันควรจะคุยกับเขาไหมกดบายเพื่อคุยหรือเอ็นอ่ะก็คุยเลยอ่ะ เฮ้ยคุณแบบโอเคไหมเป็นไรหรือเปล่า เป็นคนดีซะด้วยอ้าวแล้วเลยก้าต้องกดปะเนี่ย เอ้าเจนี่ให้กด ฉันกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้น ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตฉันเลยภรรยาทิ้งฉันไปฉันถูกไล่ออกจากงานและ ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ อะไรวะ รถไฟขบวนนี้ใช้เวลานานเกินไป เฮ้คุณนี่ มีเวลาที่เลวร้ายจริงๆนะ เฮ้ยแต่คุณเป็นคนเดียวเลยนะที่ฉันคุยด้วยใน3 วันอะ รู้สึกดีมากขอบคุณ แน่ใจนะฉัน ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร คุณจะได้รับกรรมดีแน่นอน <laughs> เอาด้วยดูแลตัวเองด้วย What <laughs> กรรมดีวะคืออะไรวะ นั่งวัวไงเนี่ย เอาไงใครต่อ เฮ้ยหนูช่วย ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ทำไมทุกคนต้องให้ตูช่วยหมดเลยวะ เนี่ยได้สิ ต้องการอะไรหรือ โอ้ขอบคุณนะช่วยเอากุญแจนี้ไปเปิดแล้วก็ เปิด ไปเปิดห้องซ่อมอ่ะแล้วก็เอา ไขควงอ่ะมาให้ฉันที ได้เลย แม่งเอ๋ย โอ้โหห้องโคตรรก เขาบอกให้กดเมาส์ซ้ายเนาะ อ่ะอ่ะ อืม มีค้อนละ นั่นปะ อืม เอาไป ปิดไม่ได้แล้ว ขอบคุณ ไม่มือหาดูแลด้วย ระวังตัวด้วย เมื่อไหร่รถไฟจะมา มาแล้วเราจะโดนรถไฟชนไหม เอื้อไม่ว่ะกด E ขึ้นไปเลย <laughs> ไม่ต้องรอเลยขึ้นไปแม่งเลย โอ้ย เท้าฉันแทบจะแตกฉันควรหาที่นั่งนะยืนจนเมื่อย นั่นปะนี่ไงหน้าลุงคนนั้น ลุงเขาก็ยังเศร้าๆอ๋อฉันรู้สึกเหนื่อยมากเอ้าลุงยืนทำไม สงสัยอยากเดิน โอ้เสียงดัง โอ้ my god What the heck เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ปกคลิปอันนี้ปกคลิปแชะ มันดูเบลอๆหน่อย อ่ะไม่มีใครรอดเลยวะ เฮ้ย แต่มันลุงลุงทำอะไรอะลุง อ้าว โอ้ยโอ้โหมึงจะเสียงดังทำไมลุงลุง ลุงผมเป็นคนช่วยคนคุยกับลุงเลยนะทำไมลุงทำแบบนี้กับผม ลุง <laughs> ชิบหายแล้วไม่มีทางไปลุง อะไร is okay user ไม่เป็นไร user คุณไปได้แล้ว What the fuck ผู้เล่นผู้ใช้ ขอบคุณ นี่ไงกรรมดีอ่ะ คุณรอด1/4 ending โอเค what เพราะว่าถ้าเราไม่ไปคุยกับเขา มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะโดนอ่ะ เดี๋ยวครั้งนี้ลองไม่คุยดู เขาดูเศร้าๆนะ ต้องการจะคุยกับเขาด้วย ไม่คุยครับ ไม่คุย ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่ธุระของฉัน แล้วเราก็ ลองอย่าไปซ่อมกัน ได้ปะ ช่วยฉันหน่อยอะ ก็เดี๋ยวลองช่วยดูก็ได้อะ โอเค โอ้ย ไปแบบรวดเร็ว เหมือนไม่กี่ ending ว่ะ 4อะ รถไฟมาเร็วเลยดิ แล้วก็กดเข้าไปเลย คราวนี้เราอาจจะโดนลุงทุบหัวได้หรือเปล่า เพราะไม่ได้ไปคุยกับเขา สวัสดีครับ แต่คราวนี้เขาดูไม่ได้นั่งเครียดนะ เขาดูแบบว่าเหมือนแบบ จะรู้สึกเหมือนจะหลับเลย เหมือนแบบเตรียมใจอยู่แล้ว เฮ้ย นี่ไง อ๋อ 3/4 ending ลุงแม่ง เออ ไม่คุย เราจะไม่ยุ่งกับเขาเลย แล้วถ้าเราไม่ยุ่งกับเขาเลย มันจะเป็นยังไง อันนี้เราไม่ช่วยนะ หรือว่าต้องช่วยวะนะ รถไฟดูผมไม่มา น่าจะต้องช่วยปะ อ้าว ไปเลย กดอะไรไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้ละ แล้วเราก็ไม่คุยกับเขานะ โอเค เหมือนจะต้องคุยกับสองคนนี้นะ เพื่อ trigger รถไฟ นี่ไง ทำไม เอาลุง อ้าว <laughs> ลุงแม่งกระโดดตัดหน้ารถ ไม่ได้กลับบ้านแล้ว นอนที่นี่แหละ อันนี้ เราจะ คุยกับเขาไหม เราจะคุยกับเขาแล้วกันนะ คุยแบบว่ายอมรับฟังปัญหา แต่เราจะไม่ช่วยคนที่เหมือนจะซ่อมเครื่องอะไรอยู่ โอเค มันจะเป็น ending เหมือนเดิมป่ะ เราจะ ไม่ช่วย โอเค มาเหมือนกัน เอียด ขึ้น โอเคแล้วก็ไปนั่งกันลง รู้สึกมันวิ่งแปลกๆโอ้ย แย่แล้วเราไปรถไฟไปเร็วจังวะ คือคุณตาย อ่ะ what the heck อ๋อก็คือ รถไฟควบคุมความเร็วไม่ได้เบรกไม่มีอะ มาต่อไปก็อีกอันหนึ่งก็เป็น Secret Ending โอเคเดี๋ยว Secret Ending นะฮะ Secret Ending ก็ เหมือน ending หนึ่งปกติ จริงๆไม่ต้องคุยกับลุงก็ได้ป่าวะ ต้องคุยแต่กด no ไปก็ได้ อ่ะ มาพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่เอง มา อ๋อ แต่เราต้องเอาค้อนนี้ไปทิ้งแล้วเขาไปหยิบค้อนตอนไหนวะ มาเอาไปทิ้งซะ เอาไป มี Secret Ending ด้วย <laughs> เอาว่ายังไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ อ่ะเอาไป รถมาแล้ว เร็ว อยากกลับบ้าน เร็ว ไปไหนดู Secret ดิ <laughs> ว่า มาเต้นกับทางรถไฟเลยเว้ย <laughs> เต้นกันทางรถไฟเฉย ฉากจบรับไหมล่ะนะ แล้วคือพี่แกดูไม่เครียดแล้วนะพี่แกก็คือลุกมาเต้นเลย โอเคก็จบแล้วนะสำหรับเกม The Station สถานีก็ แต่พอเราคุยพอเขาไปคุยกับเขาปุ๊บก็เป็นยิงฉากจบเลย แต่เขาก็ยังก่อเหตุอยู่ดีนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยเดี๋ยวจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทันทีก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายทำอะไรก็คิดเยอะๆนะ